มีทองด้วยครับ
ที่ขุดพังแล้ว
ขุดทองก่อน
เอ้ยดีเด็กขุดทองเหรอ
เออใช่
อะไร
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้มาเล่น มายคราฟ แมปเอาชีวิตรอดนะครับว้าววันนี้กับผมดิชิโร่แล้วก็อะไรเอานะครับตบมือ
เย้
วันนี้เราจะเล่นมายคราฟแบบเอาชีวิตรอดนะครับเป็น
ตบมือละไม่ไหวละ
map sky map เราตั้งชื่อเองเลยปาเฟิร์ส
สกายบล็อก100 ล้านเกาะ
เราจะตั้งชื่อว่าเกาะลอยฟ้ายักษ์นะครับผมโอเคตามนั้นครับ โอเคนะครับทุกคนก็เลิกคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับผมทุกคนแค่เอื้อมมือไปกดภายในไม่กี่วินะครับแค่เอื้อมมือนิ้วชี้หรือเอาเมาส์ไปคลิกนะครับผมช่วยกันกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับมันจะได้เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็
โอเค
30-50 ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมแล้วก็ช่องเฟิร์สด้วยนะครับผมโอเคไป
อืม ไป
วันนี้คือเราจะเล่นเกาะตะลุยเกาะเรื่อยๆเลยนะผมจะพยายามเล่นให้จบนะครับขอพูดไปก่อนเลยนะครับว่าไม่รับประกันว่ามันจะจบหรือไม่จบนะครับแต่จะพยายามให้มันจบ
ไปไปขุดแร่
แล้วเราจะเล่นเรื่อยๆนะครับเราจะทำ10 ตอนแล้วกันเฟิร์สไปเป้าหมายคือของเรา10
อืม
ตอนนะครับ
เอ้ยมันอาจจะมีเกาะบางเกาะก็ได้ที่แบบมีเขาเรียกว่าอะไรนะไอ ดีเอ็นอ่ะเออสตอมโฮอ่ะ
ต้องประหยัดไม้ไปเนี่ยมีต้นไม้เยอะไม่ต้องหรอกเนาะครับโละออกให้หมดเลยเฟิร์สไปใครชอบโปรเจกต์เฮ้ย เอาถ่านนึกว่าหิน <laughs> คือจะตกใจทำไมวะ
ใจเย็นนะ
<laughs> นึกว่าแบบขุดได้ silverfish มาใครชอบโปรเจกต์นี้ก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับผมดูผลตอบรับแบบ
เออ
ตอบรับก่อนถ้ามันดีก็ยังคือผมก็จะทำยาวๆนะครับอันดับต่อไปเราต้องหาอาหารนะครับถ้าเราไม่มีอาหารเราก็จะอร่อยนะครับผม อะไรวะ
อืม นั่นแหละประเด็น
แล้วจะขุดกูทำไมกูจะขึ้นไปด้านบนฮัลโหล
อ้าวไม่รู้
อันดับต่อไปเราต้องแล้วเราจะไปเกาะอื่นเราต้องต่อบล็อกไปเอาเกาะอะไรไหนก่อน
เลยเหรอวะ เกาะที่มีหมู่บ้าน ABC อยู่ฝั่ง เราต้องไปเกาะนู้นก่อนเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้
ไม่ สุ่ม เราไปตัดไม้ก่อนไหมหรือเราจะเอาเกาะที่ใกล้ที่สุดก่อนแล้วกัน
เฮ้ยไม่ต้องแค่เกาะเราก็
เกาะที่ใกล้ที่สุดเราก็ตรงนู้นเลยครับเขาบอกว่าถ้าเป็นเกาะลอยฟ้าเนี่ย monster จะเกิดเยอะมากเลยนะครับเอ้ยแต่จริงแหละจริงมันเกิ
อืม เสียอะไรวะ ได้ไหมตีย่าเอาอาหาร
ดเยอะขึ้นเฟิร์สเคลียร์พื้นที่ก่อน
เฮ้ยข้างล่างอาจจะมี
เราต้องเอาเกาะนี้เป็นฐานของเรา
ข้างล่างอาจจะมีลาวาก็ได้ ใช่เราต้องทำเป็นฐานทัพ
เราต้องเอาเกาะนี้เป็นเกาะหลัก ทำพื้นที่โล่งๆเลยแบบโล่งๆเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนู้นไม่แก่เฟิร์สอะโอเคลืมบอกตาของตกนะครับเราจะปรับตาของตกไหมเฟิร์ส
ของตกอะไรแล้ว
โอเค
เราตกไปข้างล่างก็ไม่ไหววะเมื่อกี้นี้มันแหลกเลยไม่ทันตั้งตัว
วันแรกก็จะชิลหน่อยนะครับผมแต่ตอนคืนเริ่มจะไม่ชิล
เออเอาคืออาจจะมีตัวอะไรมาเยี่ยมเยือน
ตกลงเราชื่อโปรเจกต์นี้ว่าอะไรทุกคนครับช่วยกันตั้งได้นะไม่ได้ไม่เดี๋ยวตั้งเอง
เออตั้งเองก็ได้
เกาะสุดอินดี้ไม่ได้เดี๋ยวคิดกลางคลิปเลยเกาะนู้นแล้วกันไป
เกาะไหนที่มีสัตว์บ้างวะ
ไม่ต้องเลือกนะครับ
เออเกาะนู้นมันมีสัตว์ Creeper ดี
ไม่กลัวอย่ากลัวอย่ากลัวแป๊บนึงเราอย่าทำให้มันระเบิดแม้แต่เด็ดขาด
เฮ้ยตรงนี้เป็นเลวีน่ะเลวีนเฮ้ย
เฮ้ยแกะบัง
emerald อาหารโอ้ต้นไม้โอ้ shit เราได้มาได้ซีมาแล้วเฮ้ย
โอ้ยโอ้โหบ้านพังนะเกาะพังทุกอย่างพังอุ้ยเหล็กลงเลยครับ
พังหมดอะเรา อยู่ที่ไหนก็พังหมดใช่ไหมน่ะถามจริง
เฮ้ยเก็บน้ำตรงนี้ไว้นะ
นี่ มีเตียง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 มีกล่องขุดเหล็กเลยขุดเหล็กเลยขุดเหล็กเลย เดี๋ยวกลับไปเกาะหลักกับไปฝนตกบ่อยมากเลยอะตรงเนี้ย
แมปนี้มันไม่ใช่ตรงนี้โหพูดตรงนี้เหมือนตรงอื่นไม่ตกเราคิดถูกแล้วครับที่เรามาเกาะนี้ทำไมเรามาจีเนียสจังเลย
จริงจัง ทำไม
เราจะทำสัก10ตอนแล้วกันเฟิร์สเราจะ limit แค่10ตอนเท่านั้น
เอ๊ะอันนี้บล็อกอะไรอ่ะ เฮ้ยห้อง
อะไรวะ
what no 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 no
อันนี้บล็อกอะไร
โอเค
แบล็คคอนกรีตนึกว่าบล็อกถ่านไปโทษแล้วบ้านนี้ไม่มีอะไรเนี่ย
คอนกรีต
เอากดเก็บขนแกะเก็บใยมึงไป
เอาไปหมดแล้ว เอาดิเก็บเลยไม่มีดาบ
ต้องเก็บแกะไว้ผสมพันธุ์ไว้เนี่ยแกะตายยังวะเมื่อกี้เหมือนเอ้าเฮ้ยแกะตายแล้วโอ้โหเนื้อแกะอยู่ในมือครับ เอ้าแล้วผมจะไปยังไงครับเนี่ย เอ้าเฟิร์ส
ทำไมอ่ะ
<laughs> ชิบหาย skeleton ดักทางกลับโอ้โหโอ้โหตายแน่เลย <laughs> เอ้า โอเคครับรอดแล้วครับตอนนี้มันยังไม่มืดไงมันยังไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ
ไม่มืดแล้วก็บ้าแล้วนอนได้แล้วน่ะ
ได้นี่แล้วเฟิร์สเตียง
กดนอน ให้มันเช้า
อันนี้ไม่มืดหรือเช้าเนี่ยมืดเหรอ มันเช้าอยู่เนี่ยแต่มันนอนได้ตอนฝนตก แล้วได้เตาเผามาเลยนะครับเอาเส้นตามเตาเผา เก่งมากมันไม่เงียบกันหมดเลย ปลาเฟิร์สวันนี้เราต้องเปลี่ยนเกาะนี้เป็นแนวราบให้หมด
ว่า โอเคได้เลยเอ้ยแล้วไม้มันไม่ตรง
ได้เหล็กมาแล้ว ว่าต้นไม้เกิดแล้ว อ่ะเฟิร์สที่ขุดเหล็กเอาไปเลย
เฮ้ย iron shovel
ผมจะลองดูด้านล่างนะครับว่ามันมีอะไรเปล่าขุดเจาะไป
อะไรกัน ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องตรงนี้ไม่ต้องขุดก็ได้ตรงนี้ให้เป็นบ่อน้ำไปเอาปะ
เหลือไว้เดี๋ยวทำทางลงถ้ำก่อน
เออทำดิ
ตรงนี้ไม่ยังมีถ้ำให้ลงไปน่ะจะไปอีกก่อนหนึ่งไหม
ก่อนไหนยังไม่ต้องไปยังไม่ต้องไปยังไม่ต้องไป
เดี๋ยวรีบเล่นเดี๋ยวไม่มีอะไรทำ
เออ
หาทำทางลงเอาตรงนี้เลยละกันไปเจาะไปครับ
ลงไปข้างล่างแล้วก็ทำเป็นฟาร์มอ้อยฟาร์มขุดกันมันเลย
แต่นี้มันไม่ใช่สกายวอล์กนะมันไม่ใช่สกายวอล์กอันเนี้ย มันก็โลกธรรมดาแค่มันอยู่บนเกาะ
เออนั่นแหละ
แบบนี้ใครอยากจะเล่นนะครับผมไปหาเองนะครับไม่แปะไว้หยอกหยอก ด้านล่างไม่มีอะไรเลย
โอเค หยอดจน
ไม่มีถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยดีดีเอาดี
โอ้โหมืดเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงลาวามาแล้วครับผมได้ยินเสียงลาโวนะครับลาโว ลาวาแฮะอะไรวะ
ลาโว ลาโว
นี่ไงเจอแล้ว โอเคครับด้านล่างไม่มีอะไรเลยนะครับ
ไว้ก็ดี
ไปจบเกาะนี้สิ้นสุดแล้ว
ไปจบไปปิด
มีเหล็กด้วยทำไมมันมืดอะไรขนาดนี้วะ
คลิป
มองไม่เห็นอะไรเลย ตรงนี้มี redstone
อะไรกัน
มีทองด้วยครับ
ที่ขุดพังแล้ว
ขุดทองก่อน
เอ้ยดีเด็กขุดทองเหรอ
เออใช่ อ้าย
อะไร
ไอ้เหี้ยของหายหมด แตกแม่ง
เบื่อ
เราไปได้รับไปขุดหินเพิ่มไป อ้าย กูแตก
เยี่ยว
อย่างน้อยก็ได้ของเอามา
ไป
ขวานนะขวาน
ขวานไม่อยู่กับกู
เอ้า อยู่นี่นี่หว่า
หาอาหารใช่ปะ
เมื่อไหร่มันจะมืดเนี่ยเฟิร์สปล่อยมืดบ้างไปมันจะได้ท้าทายผมขอบอกไว้ก่อนเลยไม่รับประกันว่าจบหรือไม่จบนะครับซีรีส์นี้
นี่
จะพยายามให้มันจบ
ปลูกข้าวละปลูกข้าวละเรามีอาหารกินแล้วเว้ยดี เรามีอาหารกินแล้ว
อ๋อตรงนี้ก็มีอาหารอีกเกาะหนึ่งเนี่ยมีเป็นฟาร์มเลยเนี่ย คือสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงทำคือ
ไหน
map มันก็ทำให้อยู่แล้ว
เอ่อ
แต่ตรงจุด
เรือ
มุ่งหมายของ map นี้มันคืออะไรเนี่ยไป The End มันจะมีให้ไปไหมเนี่ยต้องมีแหละ
นั่นแหละ มันต้องมีดิวะ
ตรงนี้มีหมูมีแกะโอเคผสมพันธุ์ได้เลยเนี่ย
ไอ้นั่นมันคราฟยังไงนะ
นี่ครับเราผสมพันธุ์แกะเลยนะครับ นี่ ดีได้แกะแล้ว
เอ๊ะไอ้โคมไฟมันคราฟยังไงอ่ะ
ใช้เหล็กไง อย่าเพิ่งทำเลยใช้ช้อนดีกว่ามันเปลือง
ไม่ใช่ ไม่ใช่โคมไฟพูดผิดไอ้แคมป์ไฟ อ๋อคราฟเป็นละคราฟเป็นละ โอเค ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะฮะ
เฮ้ยมันเล่าเต็มเลย
เฮ้ย นี่เออ มีแคมป์ไฟแล้วว่ะเอาแคมป์ไฟไปปิ้งอาหารแล้วกัน
ได้ยินเสียงมาจากด้านล่าง
นี่ ทำไมดิซิโร่อยู่ๆก็ เงียบ
ไม่ได้เงียบครับผมพูดอยู่ครับ
ใช่หูฟังผมดับอีกแล้ว
ครับผม
โอเคช่างมันเดี๋ยวค่อยแก้
อ๋อมีเดี๋ยวค่อยแก้ด้วย
เฮ้ยดีดูเกาะนั้นดิเกาะโคตรใหญ่เลย
ไหนเออแม่งไม่ได้ยินเสียงแล้วบอกให้ผม
เหมือนจะมีถ้ำด้วยอ่ะ
มีถ่านไหมเอาถ่านไปดิ
มีเหรอวะ
มีถ่านไหม
อ่านเอาไปดิเอาไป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  ดีนะพกมาพอดีเลย มีถ้ำเหรอวะใครขุดไว้อ่ะ
ผู้ขุด
เอ้ยเหมือนได้ยินเสียง
เนี่ยฝั่งขวาหูฟังอีสปอร์ตครับผม
เอ้ ย แถวเนี้ยตรงข้างล่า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 ง
เสียงค้างคืนกูได้ยินเสียงค้างคืน
ขังคาว
เอ้ยอย่างนั้นเลยวะ
อุ้ยอุ้ยโลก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 ลงโลกลงโลก โลก
ที่ไหนวะ เนี่ยโคตรใกล้เลยเนี่ยด้านล่างชัวร์โอ้ไม่โห อย่
ไม่ด้านล่างลงโลก
าแม้แต่จะขุด
ไม่มีอะไรหรอกด้านล่าง ด้านล่างไม่มีอะไรหรอก
ว่าเสียงมันมาจากไหนวะ
เฮ้ยนี่ไง เจอแล้ว
อ้าย TP มา อันนี้อาจจะเป็น stronghold หรือเปล่าเราก็เพ้อไปนะครับ เฮ้ย
จบเกมละปะ
You are doomed
อ้าวไม่ใช่ตองฮูเหรอ
นี่อะไรอ่ะ
We are do
เอามืดแล้วไม่นอนแล้วเหรออ๋อมืดแล้วครับ
What
ป่ะกลับ
เพื่อแล้วมันไม่ใช่ตองงูแล้วมันทำทำไม
แกะผสมพันธุ์ได้ยังแล้วแกะหายไปไหนตัวหนึ่งวะเอาลูกแกะฮะ
เอ้าลูกแกะมันโตแล้ว
ฮะโตโคตรไว
<laughs> เอ้ยนั่นไงแกะสีเทาแกะสีเทา
ไม่ได้ไม่ใช่ตัวนี้
อ้าว
เอาไปครับไม่ไปหากันอ่ะอย่างนั้นแหละครับผม
เฮ้ยนี่ไงมันเอ้ยโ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 อ้ย
เซนเซอร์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 
มันจุกกระดุยกันโคตรโคตรน่ารักเลยจุกกระดุย
โตแล้วแกะโตแล้วเปล่าพูดไปงั้นแหละ
ฮะ เวนโอ้โคตรไวเลย
โอ้ยเกาะเรามืด ว่ากลับไปต้องเจอโอ้โหดูเกาะข้างๆฝั่งทะเลทราย ก็น่าไปอยู่
โอ้อะไรวะน่ะตัวอะไรเต็มไปหมดเลย ปากไฟ เฮ้ยข้าวจะโตอ่ะ
เราต้องทำให้เกาะนี้ปลอดภัยที่สุดนะครับ ห้ามมีแม้แต่มดเกิดมดแม้แต่ตัวเดียวก็ต้องฆ่า
ไปก่อนไหนต่อดีวะ เฮ้ยเอาเรื่อง
โอเคไปปลูกข้าวต่อ
มีเมลเลซีก็ปลูกอะ
มีฟักทองด้วยเนี่ย
ตรงลงเกาะเรามีลาวาไหม
มีด้านล่าง
เดี๋ยวตรงนี้กูทำเป็นบ้านดีกว่า
โอ้โหจะสร้างบ้านแล้วเหรอวะ
เดี๋ยวต่อออกไปเออเดี๋ยวต่อเกาะออกไปยาวๆเลย
จะทำอะไรวะ 1 2 3 4เนี่ยแปะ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 เลย
อ่า อะไรวะอันนี้ทำอะไรเนี่ยปลูกอะไรเนี่ย
ฟักทอง
ฟักทอง โกฟัก โกฟักฟักทอง
เอ้า ต้องผิด
ดอกไม้ทำอะไรดีวะ
ตัดต้นไม้ต้นนี้ออก
เอาไปทำเป็นปุ๋ยใช่ไหม
วันนี้ยาวครับทุกคน
มีแคมไฟแล้ววะ
เรามีคลิปลงแล้วคอนเทนต์ไม่ตันนะครับ
อืม
โอเคตอนนี้เรา mark เรานี่อะไรครับ ยึด เกาะสองเกาะนะครับก่อนจะพูดได้ตัดออกนะตัดออกหยอกหยอก
หยิบ นี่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 บ้านเราตรงนี้เดี๋ยวทำเป็นโซนบ้าน
เช็คไว้ก่อน โอเค ไม่ต้องนอนนะมืดมืดท้าทายอาหารไม่มีอีกกระโดดฆ่าตัวตายนะ
เดี๋ยวต่อดินดีกว่าวะเอ้ยยาเปลืองของเปลืองเวล
ไม่มีเวล
โอเค
ไม่ต้องกินแทนแล้ว ทำไมแมปนี้มันง่ายจังครับเนี่ยตกลงมันให้เราทำอะไรครับเนี่ยแบบนี้ไปดีเอ็นใช่ไหมใช่แหละ
น่าจะใช่
โอเคนะครับทุกคน เราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนั่นเราจะมาต่อกันที่ part 2นะครับผมทุกคนนะจ๊ะโอเคอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ 30-50 ไลค์มันจะดีมากๆเลยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจเยอะนะครับโอเคบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเฟิร์สช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบายเด้อ